เอาเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการแต่งตัวเป็นหน่วยรบพิเศษต่างๆในเกม Ghost Recon Breakpoint นะครับวันนี้ก็ถึงคิวของหน่วยรบพิเศษของประเทศไทยอีกหน่วยหนึ่งนะครับผมเป็นหน่วยของฝั่งตำรวจกันบ้างครับในรอบนี้ครับนั่นก็คือหน่วยหนุมานกองปราบนั่นเองนะครับผมหรือว่าชื่อเต็มที่เรียกว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบปรามนะครับผมสำหรับหน่วยนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าให้ผมทำให้ดูหน่อยนะครับผมก็จะมาทำให้ดูเนาะในวันนี้นะครับผมก็ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าหน่วย HANUMAN เนี่ยในชุดเนี่ยเขาใส่อะไรกันบ้างนะครับผมขอพูดถึงประวัติคร่าวๆของหน่วยนี้กันก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะก็สำหรับหน่วยหนุมานกองปราบเนี่ยก็เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2562 นะครับผมก่อตั้งขึ้นมาทดแทนหน่วยคอมมานโดที่เคยสังกัดอยู่กับกองปราบปรามครับผมที่ได้แยกตัวออกไปอยู่ในสังกัดของกองบังคับการตำรวจมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นะครับผมก็ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อทดแทนหน่วยนี้นะครับก็วีรกรรมเด่นๆของหน่วยหนุมานกองปราบนะคุณผู้ชมครับผมก็ที่เด่นๆดังๆเลยนะก็เหตุการณ์กราดยิงที่เทอร์มินอล21ที่โคราชนะครับผมหน่วยนี้ก็เป็นหน่วยที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจอย่างห้าวหาญนะครับผมในช่วงนั้นนะก็ขอสดุดีเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจเสี่ยงภัยในครั้งนี้นะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประวัติคร่าวๆเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาใส่อะไรกันบ้างนะครับในการออกไปปฏิบัติภารกิจแต่ละครั้งนะครับผมก็มาเริ่มกันที่ หมวกกันก่อนแล้วกันครับสำหรับหมวกเนี่ยก็จากที่ดูในรูปแล้วเนี่ยอันนี้ก็น่าจะคล้ายสุดแล้วผมอันเดียวกับหน่วยซิลที่ผมเคยทำไปในคลิปก่อนเลยนะครับผมใช้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนต่อมาผมเป็นเสื้อนะครับสำหรับเสื้อเนี่ยผมใส่เป็น เสื้อแขนยาวนะในเกมมันชื่อว่าเสื้อแขนยาวผมอันนี้คือคล้ายสุดแล้วนะครับคือมันไม่มีเสื้อที่มันแบบเป็นแบบเนี้ยคุณผู้ชมครับเป็นคอแบบเนี้ยในเกมนะผมก็เลยเอาเป็นแบบนี้เลยครับผมมันนี้คือคล้ายสุดแล้วนะครับเฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันก็คล้ายนะเอาจริงๆก็คล้ายแต่ว่าผ้ามันไม่เหมือนนะครับก็เลยเอาเป็นอันนี้แหละนะครับผมใช้เป็นสีเทานะครับก็เหมือนเลยนะครับผมนะเหมือนมากๆเลยนะครับก็อันนี้ครับเหมือนสุดแล้วนะครับผมส่วนกางเกงเนี่ยจะแตกต่างจากหน่วยซิลครับผมเพราะว่าในรอบนี้ใช้เป็นกางเกงฟิกอิสนะครับเป็นสีเทานะอันนี้เลยนะครับผมกางเกงแบบนี้เลยนะใส่เป็นสีเทานะครับผมก็ถ้าดูจากในรูปแล้วนี่คือเหมือนเป๊ะนะครับตามนี้นะครับผมแล้วก็ต่อมาเรามาดูที่อุปกรณ์กันบ้างครับเมื่อกี้เราพูดถึงหมวกไปแล้วใช่ไหมต่อมามาดูที่เวสครับผม ก็จะเป็นเสื้อแบบเดียวกับหน่วยซิลที่ผมทำไปในคลิปที่แล้วอีกแล้วนะครับผมอันนี้คือมันคล้ายสุดแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้นะแต่ว่านี่มันเล็กไปหน่อยนะครับผมถ้าเทียบกับในรูปนี่คือมันดูเล็กไปหน่อยนะครับก็เลยเอาเป็นอันนี้แหละนะครับผมอันเดิมอันไหนวะอันนี้นะครับตามนี้เลยนะแล้วก็ใช้เป็นสีดำนะครับเหมือนมากนะฮะแล้วก็ถุงมือผมถุงมือนี่รู้สึกว่าจะเป็นถุงมือที่มีปลายนิ้วโผล่มานะผมก็เลยเอาเป็นถุงมือแบบไม่มีนิ้วนะครับมันคือยังไงวะ <laughs> นี่เลยนะครับผมนะเหมือนสุดแล้วนะครับใช้เป็นสีดำเหมือนกันเนาะแล้วก็สุดท้ายผมรองเท้านะครับรองเท้าก็ผมใช้เป็นรองเท้าบูท 5.11 นะหรือจะเป็น Combat ก็ได้นะครับเนี่ย Combat นาวิกโยธินนี่ก็เหมือนกันนะครับจริงๆอันนี้เหมือนกว่านะเอาเป็นอันนี้ละกันนะครับผม Combat นาวิกโยธินเนี่ยเหมือนกว่านะครับ ก็นั่นแหละนะครับผมตามนี้นะครับสำหรับชุดแล้วก็อุปกรณ์เกียร์ต่างๆคร่าวๆนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแว่นตากับหน้ากากนะครับผมที่เป็นผ้าแบบปิดครึ่งหน้าแบบนี้นะครับเหมือนหน่วยซีลเลยนะในรูปเขาก็ใส่ประมาณนี้นะครับนะก็ตามนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมสำหรับปืนประจำกายเนี่ยจากที่ไปหาข้อมูลมานะหน่วย HANUMAN เนี่ยจะใช้เป็นปืน MPX ครับผมถ้าดูตามในรูปนะเป็น MPX ครับแต่ว่าในเกม Ghost Recon Breakpoint เนี่ย MPX ของผมเหมือนมันจะไม่มีครับผมหรือว่ามันยังไม่ปลดล็อกอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็เลยใช้เป็น Honey Badger แทนนะครับคือมันคล้ายสุดแล้วนะครับสำหรับ Honey Badger นะก็เลยนั่นแหละเอาเป็นปืนนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมดูว่ามันสามารถแต่งพานท้ายได้หรือเปล่านะครับถ้าแต่งพานท้ายได้นี่คือมันจะเหมือนมากเลยนะ แต่มันแต่งไม่ได้ครับ <laughs> คุณผู้ชมมันแต่งได้แหละแต่ว่ามันจะสั้นลงอ่ะนี่ครับจะประมาณนี้ผมว่าเอาเป็นยาวๆเหมือนเดิมดีกว่ามันคล้ายกว่านะครับผม นี่เลยนะครับตามนี้นะครับสำหรับปืนประจำกายนะติ๊งต่างก็เป็น MPX ละกันนะครับผมขายอยู่นะครับส่วนปืนพกคู่กายก็จะเป็นจากที่ไปดูมาก็จะเป็น Glock 19ป่ะคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าในเกมผมยังไม่มีเหมือนกันนะครับผมก็เลยเอาเป็น M9 แล้วกันเนาะก็ตามนี้นะครับผมส่วนอีกปืนหนึ่งที่เป็นปืนหลักประจำกายเป็น M4 นะคุณผู้ชมครับแต่ว่า M4 ผมว่ามันจะเหมือนกับหน่วยซีลเกินไปครับก็เลยเอาเป็น Honey Badger แล้วกันนะครับผมเพราะว่าในรูปเขาก็ใช้ปืนประมาณนี้นะครับนะก็ตามนี้นะครับผมสำหรับชุดแล้วก็อุปกรณ์เกียร์ต่างๆแล้วก็อาวุธประจำกายของหน่วย HANUMAN นะครับผมก็ถือว่าคล้ายๆนะครับผมคล้ายมากเลยทีเดียวนะครับจากที่แต่งออกมานะครับผมก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูตอนออกไปข้างนอกดีกว่านะครับป่ะ นี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับให้ดูกันเต็มๆนะครับผมตอนออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะตอนนี้เราก็มากับหน่วยเราเลยนะ4คนนะครับ นี่เลยนะครับผมเป็นทีมเลยนะแต่งตัวเหมือนกันเดะนะครับ นี่นะครับผมแต่ทำไมมีเราถือMPX อยู่คนเดียววะเนี่ยนะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันหน่อยดีกว่านะครับนะไปสักภารกิจหนึ่ง โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าจุดภารกิจของเราแล้วนะครับผมสำหรับภารกิจนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมแค่ลอกเข้าไปในฐานของศัตรูแล้วก็ไปเอาของที่อยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งมันดูเหมือนจะไม่ยากนะแต่ว่าผมจะไม่ใช้โดรนเลยนะคุณผู้ชมนะผมจะเข้าไปแล้วค่อยๆเก็บทีละตัวนะครับแต่จริงผมก็อยากจะทำภารกิจที่มันเป็นแบบเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันให้มันคล้ายๆกับแบบในชีวิตจริงนะที่เป็นหน้าที่ของหน่วย HANUMAN นะครับแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าภารกิจไหนมันเป็นการช่วยเหลือตัวประกันอะไรนะครับผมก็เลยนะทำอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปครับเพื่อนก็ไปละ เดี๋ยวนะมันไอ้นี่ยังไงโอเคเปลี่ยนมุมกล้องกันครับ ข้างหน้ามีศัตรูหรือเปล่าไม่น่ามีนะถ้ามีมันจะเป็นจุดสีแดงในแมปนะครับผมค่อยๆย่องเข้าไปฮะ เพื่อนเรานำไปละดีมาก ค่อยๆย่องเข้าไปครับผมข้างหน้ายังเคลียร์นะ ไหนดูซิ เอาเพื่อนเข้าไปนี้เหรอ เดี๋ยวเราเข้าในนี้ดีกว่าครับ เคลียร์นะตรงนี้ แต่ว่ามีเสียงอยู่ทางซ้ายนะครับผมเดี๋ยวเราไปซ้ายก่อนดีกว่านะครับผม ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนไปตรงนั้นยังไงวะเนี่ย ผมลืมคำสั่งการใช้งานเพื่อนไปแล้วว่ะแต่ไม่เป็นไรครับ ให้มันเล่นตามไปทำตามธรรมชาติครับแต่ข้างหน้ามีคนครับคุณผู้ชม ค่อยๆย่องเข้าไปฮะ อยู่ตรงไหนเอ่ยโผล่มา เหมือนจะอยู่หลังเสานี่เองนะ เฮ้ยโอเคเข้าหัวไปหนึ่ง ล้มไปหนึ่งครับล้มไปหนึ่ง ตรงนี้มีคนไอ้นี่อยู่ว่ะ แต่เป็นพลเรือนครับไม่ใช่ศัตรู เคลียร์นะตรงนี้เคลียร์แล้วครับ ข้างหน้ามีอีกหนึ่งครับผมเดี๋ยวสั่งเพื่อนยิงดีกว่าตรงนี้นะให้เพื่อนยิงไปครับเดี๋ยวเรามองหาตัวอื่นดีกว่า เดี๋ยวค่อยยิงพร้อมกันนะครับ แต่ผมยังไม่เจอใครเลยว่ะ ไม่เจอเลยครับตอนนี้เพื่อนเล็งไว้แล้วนะ โอ้สงสัยต้องยิงเองกว่าตัวนี้ครับ ยิงก่อนครับเพราะว่ายังไม่เจอใครเลยว่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งเว้ย ค่อยมาครับเนี่ยข้างหน้าเหมือนจะเยอะ นี่ครับสองคน มาให้เพื่อนหนึ่งตัวแล้วก็มีโดรนด้วยนะ โอเคให้เพื่อนยิงหมดเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวรอเพื่อนมันมาก่อน เดี๋ยวนะโดรนไปไหนแล้ววะ ตรงนี้มีหนึ่งเดี๋ยวผมยิงเฮ้ยตรงนั้นอีกหนึ่งครับ เฮ้ยจะ mark ให้เพื่อนปะโท เอ้าทำไม mark ไม่ได้ มันต้อง mark ได้3คนไม่ใช่หรือเอ้าไม่ได้หรอคุณผู้ชม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผิดพลาดทางเทคนิคอะไรวะเนี่ย เอ้าไม่ได้จริงอะ เดี๋ยวนะผม mark อะไรไปวะโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้ไม่รู้ว่าจะ stealth แตกหรือเปล่านะครับเอา reload อะไรวะเนี่ย ไป โป๊ะหนึ่งตัวครับเริ่ม alert แล้ววะ หาที่หลบก่อนเลย alert แล้วครับ อย่าพึ่งนะใจเย็น เอ้ามันลวนปะเนี่ยทำไมเปิด night เองวะ เปิด night เองเฉย ตรงนี้หนึ่งตัวครับอะไรอะไรตกใจอะไร เฮ้ยตรงนี้มีแน่นชุดว่ะให้เพื่อนยิงดีกว่าฮะเพื่อนชัวร์กว่านะถ้าแบบนี้ โอ้โหแล้วแม่งปืนเต็มเลยครับคุณผู้ชม เพื่อนไม่ mark ว่ะตรงนั้นอีกหนึ่งตัวครับ โอเคให้ตัวใหญ่ให้เพื่อนยิงไปนะ เรายิงหลายนัดกว่ามันจะตายครับให้เพื่อนยิงดีกว่า โอเคเพื่อนพร้อม จัดไป เรียบร้อยโอ้โหเสียงปืนไม่มีสักแอะ เฮ้ยมีโดรนมาตรงนี้คุณผู้ชม โอเคตกไป ผมลองคิดว่าผมจะจัดการปืนอย่างนี้ตรงนี้ยังไงดีวะ เฮ้ยตรงนี้มีคนมาฮะ อย่าสงสัยอย่าสงสัยเรียบร้อย แต่ข้างหน้ายังแดงอยู่เลยนะ เดี๋ยวผมอ้อมไปตรงนี้ดีกว่าวะ อ้อมซ้ายมาครับ ไม่มีครับข้างหน้าเคลียร์ เพื่อนเราไปไหนหมดแล้ววะเนี่ย เพื่อนอยู่นู่นเลยนะครับ ข้างหน้า2ตัวนะ ยิงไม่ได้ครับ mark ให้เพื่อน mark ให้เพื่อนไปครับมุมอับ เฮ้ยตรงนี้มีหนึ่งตรงนี้มีหนึ่งตรงนี้ผมยิงได้ จัดเองเลยแล้วกันครับ โอเค ล็อก3เราเล็งตัวนี้รอ เพื่อนพร้อมแล้วนะครับ เฮ้ยโอ๊ย เกือบไป <laughs> ยิงพลาดเฉยเฮ้ยแต่ข้างหน้ายังเต็มอยู่เลยนะเฮ้ยเดี๋ยวอะไร เหมือนมีคนเห็นนะฮะ มันมีคนเห็นนี่ไง เฮ้ยชิบหายตัวใหญ่ด้วยโอเคตาย ตายอีกหนึ่งครับอีกตัวนึง เชี่ยแล้ว ติดพุ่มไม้คุณผู้ชม หามุมแป๊บหามุมแป๊บไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่ามารู้ดีดิ โอเคเก็บหมดครับอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยวะ ชิบหายละ แต่มันยังไม่รู้ตัวนะครับมันแค่สงสัยเฉยๆนะเฮ้ย รู้แล้ววะเหมือนรู้แล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัดอะไร ตรงนี้มีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยปืนกลมันรู้ครับชิบหายแล้วต้องบูแล้วว่ะคุณผู้ชม ผมต้องบูแล้วครับถอยก่อนเลย โอ้โหยิงหนักเหลือเกินครับ ตรงนั้นมีตรงนั้นมี ยิงหน่อยเพื่อนยิงให้หน่อย ให้เพื่อนยิงให้ก่อนครับไม่ไหว เพิ่มมาร์กเอง โอเคจัดไป เอาไม่ตายวะน่ะ เอ้าเพื่อนยิงไม่ได้เหรอโอเคเรียบร้อยครับเพื่อน delay <laughs> เพื่อน delay นิดนึง แต่ข้างหน้านี่มีงานใหญ่แล้ว เคลียร์ปืนก่อน เฮ้ยกระสุนหมดอ้าวกระสุนหมดชิบหายคุณผู้ชม โอ้โหต้องปืนพกแล้วป่ะกระสุนหมดเฉย ทำไมกระสุนหมดไวจังวะ โอเค โอเคโอเคโอเค โอ้โหกระสุนหมดครับ reload ก่อน เดือดเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โหมาเสริมอีก ผมจะมาเอาของเฉยๆครับ โอ้โหยิงไม่โดนดิครับ จอดจอดจอดไปใกล้ชิบหายแล้วคุณผู้ชมยิงไม่โดน โอเคเพื่อนจัดการหมดเลยว่ะโคตรเก่ง เพื่อนโคตรเก่งครับโอเคสวย ตรงนี้หมดแล้วครับแต่มันมีปืนใหญ่ตรงนั้นอ่ะ ต้องไปใกล้ๆแล้วโยนระเบิดป่ะ ต้องโยนระเบิดป่ะครับ อันไหนระเบิดวะเนี่ย นี่ไงระเบิดวะ มันใช่ระเบิดหรอวะไม่รู้นะ ลองโยนไปก่อน ไม่รู้มันเป็นระเบิดหรือเปล่าอ๋อระเบิด EMP สวยเลย ไม่ใช้โดรนแต่ใช้ EMP ครับผมแม่งไฮเทคกว่าโดรนอีก เรียบร้อยตรงนี้หมดครับเคลียร์เหลือทางนู้น จัดการให้หมดฮะ โห ว่าจะ stealth สักหน่อยครับกลายเป็นมันซะงั้น เหลือตรงนี้นะแต่เพื่อนจัดการไปแล้วว่ะโอ้หมดแล้วนี่หว่าคุณผู้ชม เย็ดเข้ เพื่อนเรายังเอาฮะเป็นปฏิบัติการที่ เนียบแยบยลมากๆเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บของตรงนี้เราก็จะเสร็จ quest แล้วครับ อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ชั้นบนเลยนะ แต่ผมงงมากเลยปืนผมกระสุนหมดอย่างไวอะ MPX อันเนี้ย Honey Badger เนี่ย ว่าจะยิงแบบ มันๆแล้วหน่อยครับ ยิงไปยิงมาหมดครับผม ช็อกเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเค ได้อะไรครับเนี่ย ได้มาเป็น พิมพ์เขียวปืนอะไรอ่ะ P45T นะครับก็ หมดแล้วนะครับผมสำหรับ quest วันนี้ ก็นั่นแหละนะครับมาเล่นให้ดูครับผมสำหรับหน่วย HANUMAN นะครับผมก็ถ้าใครเข้ามาดูแล้วชอบก็เหมือนเดิมผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากให้ผมทำแต่งตัวเป็นแบบหน่วยไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะก็ฝากกันด้วยนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมคลิปต่อไปจะเป็นหน่วยไหนอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands.